ครับวันนี้ช่างเซ้งจะมาให้เก็บความรู้ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องชุดคลัตช์นะครับ ก็ชุดคลัตช์ที่ท่านเห็นในวันนี้นะครับ ก็เป็นรถ Isuzu Van Vega นะครับ Van Vega เครื่อง 3004JH นะครับ เครื่อง 3004JH เนี่ยชุดคลัตช์ของเขาก็จะเป็น 10 นิ้วนะครับ ถ้าเป็นเครื่องมังกร 2005 หรือว่าเป็น D-Max หรือ Dragon ที่เป็นเครื่อง 4JA นะครับ ชุดคลัตช์ของเขาก็จะ 9 นิ้วนะครับ ส่วนเป็นเครื่อง 2008 นะครับ คลัตช์ของเขาก็จะเป็น 9 นิ้วครึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมี 9 นิ้ว 9 นิ้วครึ่ง แล้วก็ 10 นิ้วนะครับ ส่วนเครื่องมังกรก็เกียร์มันเล็กหัวหมูมันเล็กนะครับ เราก็ลงคลัตช์ได้แค่ 9 นิ้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามาอัพเปลี่ยนเกียร์ใหญ่นะครับ ก็สามารถลงไฟวินจานกดแผ่นคลัตช์ลูกปืนกดคลัตช์นะครับ เป็นชุด 10 นิ้วได้เลยนะครับ ส่วนชุด 9 นิ้วครึ่ง ในเครื่อง 2008 นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ก็สามารถอัพขึ้นมาเป็น 10 นิ้วได้นะครับ ยังไงก็แวะเวียนเข้ามาดูนะครับ ส่วนคันนี้รถวิ่งอยู่ประมาณ 500,000 กว่าโล นะครับ 500,000 กว่าโล โอ้โห เหยียบคลัตช์ที่ปวดเอวเลยนะครับเนี่ยช่างเอวเสียนะครับ เพราะว่าคลัตช์แข็งๆเนี่ยนะครับ ก็ปวดเอวปวดหลังเลย หมอนรองกระดูกเคลื่อนเลยนะครับ ก็ ท่านใดอยากได้ ชุดคลัตช์นิ่มๆนะครับ ที่จับแรงม้าในรถ ใช้งานหลังถนนทั่วไปนะครับ ยกเว้นรถแข่งนะครับ รถแข่งยังไงก็ต้องมีแข่งกันบ้างนะครับ รถที่ใช้งานหลังถนนทั่วไปก็อยากได้คลัตช์นิ่มๆนะครับ ก็แวะเวียนกันเข้ามาจัดนะครับเข้ามาดูใกล้ๆ คันนี้ก็สมควรแก่อายุการใช้งานนะครับ นี่นะครับ หน้าไฟวินนี่เละเลยนะครับ แตกลายงาแตกลายแหงเลยนะครับ อันนี้จานกดนี่สึกเป็นมิลๆเลย นะครับ แผ่นคลัตช์นี่ใส่หัวหมุดเลยนะครับ นี่นะครับ แผ่นคลัตช์ แผ่นคลัตช์เราก็ใส่หัวหมุดเลย นะครับนี่นะครับไม่ต้องห่วง แผ่นเหลือบางเจี๊ยบ ปกติแผ่นคลัตช์เขาก็ จะประมาณ 8 มิลบวกนิดหน่อย นะครับ นี่ เอาเวอร์เนียจับนี่น่าจะเหลือประมาณสัก 6 มิลนะครับ ก็แบบหมดสุดๆนะครับ ส่วนลูกปืนปลายเกียร์ ลูกปืนกดคลัตช์ เดี๋ยววันนี้ช่างจะปล่อยเกร็ดความรู้นะแล้วก็ซีลท้ายเครื่อง อันนี้ซีลข้อเหวี่ยงหลังนะครับซีลท้ายเครื่องนะครับ ก็ สมควรแก่อายุการใช้งาน ส่วนคันนี้ ต้องมีการเปลี่ยนตีนผีด้วยนะครับ ตีนผีนี่หน้าแบนเลยนะครับ เหล็กนี่จะทะลุข้างหลังอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้งานแบบ สมควรแก่อายุนะครับ สมควรแก่อายุการใช้งาน เห็นปะ ตรงนี้สึกไปน่าจะมีนี่นะมันจะทะลุหลังอยู่แล้วนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นก็คันนี้มีรายการเปลี่ยนตีนผีด้วยนะครับใช้งานจนสึกมาก สาเหตุที่สึกมากนะครับช่างจะเปิดเผยสักนิดนึงนะครับเป็น สูตรลึกๆนะครับเป็นสูตรลึกๆหรือเก็บความรู้ลึกๆนะครับ ในรถตัวเก่าๆมองเห็นไหม ปอกลูกปืนเขาจะเป็นเหล็กหล่อ นี่นะครับปอกลูกปืนเขาจะเป็นเหล็กหล่อนะครับเสร็จปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กหล่อ นะครับไม่ได้เคลือบมันคือเหล็กหล่อ หล่อขึ้นรูปมานะครับเสร็จปุ๊บ ตีนผีแหมต้องใส่ถุงมือหน่อยนะ เพราะว่า ตามอายุการใช้งาน 500,000 กว่าโลแล้ว นี่ดูนะครับ อันนี้คือเหล็กเฉยๆอันนี้เหล็กหล่อ เหล็กหล่อนะครับอันนี้ เวลาเขาทำงานเขาจะกดอยู่อย่างนี้ มันก็เสียดสีกันนะครับทำให้สึกเยอะ นะครับเสร็จปุ๊บ นี่ตัวนี้เป็นเหล็กหล่อปอกเหล็กหล่อแต่แข็งแรงทนทานแต่มันก็ จะอาจจะมีเสียงดังได้ นะครับถ้าจระบีแห้งแล้วก็ปอกที่ประคองของเขาเนี่ยมันจะเป็นมีเนียมเพราะนั้นเหล็กหล่อกับมีเนียมมันก็อาจจะไม่ค่อยถูกกัน พอจระบีแห้งปุ๊บเหล็กหล่อมันก็จะกัดมีเนียมเป็นคอดคอดเลยนะครับเพราะนั้น แล้วก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องฝืดเครื่องนี่นะครับฝืดเหยียบอึดอัดอึดอัดเข้าเกียร์ยากนะครับเหยียบไปเหยียบมานะครับ เส้นหลังเอวนี่ไปหมดเลย นะครับอันนี้เหล็กหล่อนะครับนี่เราก็มาเปลี่ยน นี่เป็นสูตรของช่างนะครับ ว่า เดี๋ยวแกะเลยนะ เปิดซิงเลย อธิบายให้ลูกค้านี่ครับ ตัวนี้ เขาจะเป็นเหล็กเคลือบมันๆมา เห็นไหมเห็นนะ เสร็จปุ๊บข้างในช่างจะเรียกว่าอะไรดีอะ ไฟเบอร์โพลิเมอร์หรือพลาสติกแข็งเอาไปว่าเป็นพลาสติกที่ทนความร้อนแล้วกัน นะครับพลาสติกที่ทนความร้อนนะครับเสร็จปุ๊บตัวเนี้ยมันก็จะลื่นมันจะไม่กัด กับปอกเกียร์นะครับบ่าประคองลูกปืนเกียร์นะครับเพราะนั้นก็อันนี้ พัฒนามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่ใช้รถรุ่นเก่าๆอะไรนะครับก็แวะเวียนมาหาช่างเซ้งนะครับอันนี้เป็นแค่เก็บจุดเล็กๆนะครับแต่จริงๆแล้วช่างเก็บรายละเอียดหลายจุดนะครับอันนี้แบบ แค่อธิบายแค่จุดคร่าวๆเผินๆอะไรนี้นะครับ แต่ยังไงเอา จบ คลัตช์นิ่มนะครับขับสบายนะครับแบบเหยียบแบบเบาสบายเหมือนกับที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนนะครับก็แวะเวียนมาหาช่างเซ้งนะครับก็อันนี้แล้วก็ มันจะไม่กินตีนผีด้วยเดี๋ยวอธิบายสักนิดนึง ตีนผีที่สึกๆอย่างนี้นะครับอันนี้พอเสียบเข้าไปฟับอันนี้เราไม่เสียบนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตีนผีใหม่อยู่แล้วนะครับ มันก็จะลื่น เพราะนี้มันจะเป็นเนื้อเหล็กมันๆอันนี้ก็เป็นเนื้อเหล็กที่เขาเคลือบมาเคลือบแข็งเคลือบผิวมานะครับมันก็จะไม่กินสึกแบบเป็นแว่นๆอย่างนี้นะครับ พอเป็นเหล็กหล่อปุ๊บเหล็กหล่อเจอกับเหล็กนะครับยุบกันเป็นแว่นๆเลยนะครับตีนผี ก้ามปูนั่นนะครับก้ามปูก็ยุบ ปอกประคอง ที่มันเป็นเหล็กหล่อนะครับก็ต่างคนต่างยุบนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดอาการฝืดเคืองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับเดี๋ยวเราตามมาดูนิดนึง ชุดที่จะไล่ประกอบ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับส่วน ข้อเหวี่ยงนะครับเราก็เปลี่ยนพวกซีลนะครับคุณภาพดีๆนะครับที่เป็นสลิปเดี๋ยวนี้เขาก็ ตัวซีลก็จะมีสลิปเหล็กนะครับบางทีข้อเหวี่ยงเราสึกเป็นรอยอะไรพวกนี้นะครับสลิปเหล็กก็ช่วยท่านได้นะครับเป็นซีลพวกสลิปเหล็ก คันนี้รถอายุการใช้งานเยอะแล้วช่างก็ซ่อมพวกคันเกียร์ให้ด้วยนะ คันเกียร์ปกติที่มาหลวมๆโคกๆโคกๆอะไรพวกนี้นะครับนี่ครับช่างกำลังซ่อมกันอยู่ ถอดหรือดูมันจะมีพวกสปริงยันบูททองลงทองเหลืองอะไรพวกนี้นะครับช่างก็ไล่เก็บรายละเอียดซ่อมให้ สปริงเน่านะครับบางทีก็หัก3ท่อนก็มีนะครับก็หลักๆก็จานกดแผ่นคลัตช์ไฟวินลูกปืนกดคลัตช์นะครับน้ำมันเกียร์นะครับขาดไม่ได้นะครับ อันนี้หล่อลื่นซินคอมเมตนะครับ909นะครับหล่อลื่นพวกระบบซินคอมเมตนะครับอันนี้ชุดซ่อมนะครับชุดซ่อม เกียร์ถ้าเข้าแล้วมันมีปัญหานะครับว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยดีดไม่ค่อยเด้งไม่ค่อยอะไรนะครับพวกนี้เขาก็จะมีชุดซ่อมนะครับเป็นพวกทองลงทองเหลืองนะครับช่างเซ้งก็ <coughs> หาซื้อมานะครับเพื่อ service รถลูกค้านะครับ โอเคก็คลิปนี้นำเสนอชุดคลัตช์ส่องไปที่ทะเบียนหน่อย รถเป็นเวก้านะครับแล้วก็ผ้าคลัตช์ของช่างจะไม่มีเขม่าเยอะนี่อันนี้โอ้โหเขม่า เข้าปากเข้าจมูกนี่ฉุนแสบคอเลยนะครับนะครับเพราะว่ามันมีใยแก้วใยหินนะครับ ส่วนแผ่นคลัตช์ที่ช่างเลือกใช้นะครับก็จะค่อนข้าง เงียบนะครับแล้วก็จะไม่มีเขม่าแบบว่าเป็นเส้นๆผงๆอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไงช่างก็จะมีสูตรส่วนจานกดช่างก็จะมี ไหลสเปคนะครับรถบ้านใช้งานทั่วไปมีบรรทุกบ้างหรืออะไรบ้างขึ้นเขาบ่อยๆจะลุยป่าอะไรพวกนี้นะครับก็ เดี๋ยวช่างจะแนะนำให้ พอช่างขับรถปุ๊บดูกำลังแรงม้าเครื่องช่างก็จะจัดชุดคลัตช์ให้มันเหมาะสมกับเครื่องยนต์นะครับในรถคันนั้นๆนะครับไม่ใช่รถเรามี100ม้าเราไปเอาคลัตช์300ม้ามาใส่นะครับก็เวอร์วังอลังการนะครับเหยียบไปเหยียบมานี่เอวเคลื่อนนะครับเอวเคล็ดนะครับเพราะฉะนั้นก็ แวะเวียนเข้ามานะครับเดี๋ยวช่างดูให้ พวกสูตรแม่ปงแม่ปั๊มอะไรพวกนี้ก็มีนะครับสูตรคลัตช์นิ่มก็มีนะครับจะได้ใช้งานและเหยียบสบายนะครับเหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวันเรานะครับก็คลิปนี้ ก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในช่องเพจ Facebook นะครับ Seng Turbo Chonburi นะครับ SENG นะครับวรรค TURBO นะครับ Seng Turbo Chonburi นะครับร้านช่างอยู่ตรงข้ามสถานีตำรวจทางหลวง2กองกำกับการ3นะครับทางหลวงหนองมนนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งYouTube ช่องใหม่นี้ช่องเก่านี่อู่ Seng Turbo แต่ว่าช่องใหม่เนี่ย Seng Turbo เหมือนกันนะครับ SENG นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับช่วงนี้ก็จะโกอินเตอร์ซะหน่อยนะครับ ช่องเก่าอู่ Seng Turbo ก็ไม่ค่อยได้อัพนะครับก็ส่วนมากก็จะอัพคลิปอยู่ในช่องใหม่ครับก็ติดตามในช่องใหม่ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้ช่างนำเสนอวันนี้ช่างมาปล่อยเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเราดูคลิปทุกวันทุกวันนะครับเราก็จะค่อยๆซึมไปว่า ทำไมช่างถึงทำคลัตช์นิ่มได้ เข้าเกียร์ง่ายอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีจุดมีสูตรของมันนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับยังไงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ